สิบหก
ไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่เลยเว้ย
วิ่งทิ้วกันไปครับกรรมการยิงเข้า
จุย
เราเล่น พักได้
โอ๊ตหารถไม่เจอว่ะ
สิบแปดจุด
รถเล็กก็แท็ก
ศูนย์สองหกครับโหเดนิวครับ
มองไม่เห็นรถเลยโอ๊ต รถมีแต่แท็ก
เล่นไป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 
สวยโอ๊ตมาเรื่อยๆโอ๊ตขวางได้ขวาง
ไอ้ยังไงวะ
พี่นิวโดด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเชียร์เดี๋ยวพังตอน
อ้าว
final ไม่มีแข่งเลย
เดี๋ยววิ่งแหละไอ้วิ่ง
ไม่เป็นไรโอ๊ตเราเมารถมา
อ่าฮะตาตารถคนได้ว่ารถไม่ได้
เอา
เอา
อ้าว
แซงเลยโอ๊ตแซงเออเอา พี่นิวให้น้อง
น้องกลัวเนิน
น้องกลัวเนินนะ เฮ้ยอะไรแวบๆวะโอ้โหเร็วขนาดนั้นเลยพี่นิว เฮ้ยเตา พี่นิวโดดนะ สวยๆพี่สวยๆจิกที
ได้เลยม้วนหน้าเลยไหม
เอ้
สูงไปไหมเนี่ยเดี๋ยวพัง
ย
นั่นไงกูคว่ำเลย
ลิงกับปักพื้น
โอ๊ตโดดโชว์พี่นิวสักทีโอ๊ต
สองนาทีครับ
อย่าไปบ้ายอ
เดี๋ยวพังก่อนนะโอ๊ต
นิวเก้ารอบโอ้หกรอบ
ร้อยดิโอ๊ตร้อยเปอร์เซ็นต์ดิดูความเร็วหน่อย โอ้ยมันสายว่ะพี่หมอมันมันไม่เตี้ย
ตายมันร่อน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 มันไม่ไม่มันไม่เกาะมันไม่เกาะ
ยางมันนี่ ดูอยู่ยางเขาอ่ะหืม
ยางนี้มันยางนี้ใช้ไม่ได้